สวัสดีจ้าพี่น้องท่านผู้ชม มื้อนี้มาพบกับช่องยายไพศรีแชนแนลคือเก่าเหมือนเดิมเนาะจ้า มื้อนี้ยายไพศรีก็ได้นำข้อมูลแนวทางเลขเด็ดมาให้พี่น้องชมพี่น้องพิจารณาเป็นแนวทางงวดประจำวันที่ 1 กันยายนเนาะจ้าพี่น้องจ้าก่อนสิไปรับชมรับฟังยายไพศรีก็ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ยายไพศรีนำเด้อจ้าพี่น้อง แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งเนาะค่ะเนาะยามยายไพศรีลงคลิปใหม่ๆหรือว่าอัปเดตคลิปใหม่ๆพี่น้องก็สิบ่ได้พลาดเบิ่งพลาดชมแนวทางเนาะจ้าพี่น้องมักอาจารย์ใดชื่นชอบอาจารย์ใดหรือว่าจะคอมเมนต์เข้ามาคุยมาทักทายกับยายไพศรีกะคอมเมนต์มาใต้คลิปข้างล่างได้เนาะค่ะพี่น้องมื้อนี้เด็ดเด็ดจ้าพี่น้องจ้า ซังคนขี่ตั๋วฟันล่างเน้นๆพี่น้องเบิ่งให้จบคลิปเนาะค่ะไปเบิ่งข้อมูลแนวทางอาจารย์ท่านแรกเพิ่นเลยเนาะจ้าแนวทางนี้พี่น้องเอ้ยผู้ใดบ่ทันได้เห็นเนาะจ้าลอตเตอรี่สั้นเนาะพี่น้องเนาะเพิ่นให้มาเนาะจ้า ของแท้แน่นอนเนาะพี่น้องเนาะ472 674 94และ92เนาะจ้ะของแท้แน่นอนเนาะพี่น้องเนาะลอตเตอรี่สั้นเนาะจ้ะไปชนกันอยู่ที่94เนาะจ้ะพี่น้องเนาะแนวทางของ ซังคนขี่ตั๋วข้างเทิงเนาะค่ะพี่น้องเนาะแล้วก็แนวทางของคุณหญิงงามใจกะ94ชนกันอยู่ที่94เนาะค่ะพี่น้องเนาะ ต่อไปเลยจ้าอันนี้เป็นแนวทางเพิ่นบอกว่าสรุปผลจากสคำนวณ2สูตรว่าซั่นจ้าเพิ่นว่าจากแนวทาง บนดินแผ่นฟ้าล่างว่าสั่นร่วมล่าง2สูตรพี่น้องได้มาแบบนี้เนาะจ้ะบนดินแผ่นฟ้าเนาะจ้ะ ตรงๆเพิ่นว่า62 63 64 72 73และ74ร่วม6สูตรพี่น้องข้างล่างอย่างเดียวเนาะค่ะเพิ่นว่าล่างเนาะจ้ะพี่น้องเนาะล่าง2สูตรว่าสั่นจากแนวทางบนดินแผ่นฟ้า6ชุดพี่น้องเพิ่นว่า2สูตรได้ตรงกันซ้ำนี่ว่าสั่นเนาะจ้ะ ต่อไปเลยจ้าอันนี้เป็นแนวทางเพิ่นบอกว่าชีวิตจริงบ่มีอิหยังได้มาแบบง่ายๆดอกว่าซั่นงวดที่แล้วเพิ่นให้เข้า83เข้ามาหลายงวดแล้วเนาะค่ะพี่น้องเนาะงวดนี้เฮามาตามต่อจ้าเพิ่นให้มามี น่าจะเป็นแนวทางบนอย่างเดียวเนาะจ้ะ61 62 71และ72ว่าซั่นจ้าพี่น้องค่ะผู้ใดมักแนวทางเพิ่นก็แคปหน้าจอจวดจาดฟาดบึ้มได้เลยเนาะค่ะ ต่อไปเลยจ้าอันนี้เป็นแนวทางเพิ่นบอกว่าคำนวณมาแล้วว่าซั่นจ้า4คู่ว่าซั่นจ้าพี่น้องจ้างวดที่แล้วเพิ่นให้39 38 49 48เนาะจ้ะเข้า38ออกตัวกลับเนาะจ้ะงวดนี้เพิ่นบอกว่า51 50 61และ60ข้างเทิงอย่างเดียวเนาะค่ะพี่น้องยายไพศรีก็ขอขอบคุณแนวทางอาจารย์หลายๆเนาะค่ะเนาะเพิ่นให้มา4คู่ค่ะพี่น้องค่ะคันมักกะจวดบ่ติดดับจักโตเนาะค่ะพี่น้องเนาะจวดจาดฟาดบึ้มได้เลยเนาะค่ะ ต่อไปเลยจ้า อันนี้เป็นแนวทางเพิ่นบอกว่าเลขทางแนวทางของหวยลู่อาจารย์กิตติว่าซั่นจ้าเพิ่นว่า1กันยาว่าซั่นเนาะจ้าเพิ่นว่า40กับ50ว่าซั่นหวยลู่อาจารย์กิตติว่าซั่นเนาะค่ะพี่น้องคันบ่แม่นของแท้ยายไพศรีก็ขอโทษขออภัยหลายๆเนาะค่ะเนาะ ต่อไปเลยจ้าอันนี้เป็นแนวทางรัชนกไฮเปอร์ว่าซั่นพี่น้องคะแคปหน้าจอเลยเนาะจ้าเพิ่นหลายยายไพศรีเอามาให้เบิ่งถ้าพี่น้องอยากได้เนาะจ้า3ตัวบนและ2ตัวบนเนาะค่ะพี่น้องเนาะแคปหน้าจอได้เลยเนาะค่ะพี่น้องเนาะ ขออภัยตัวหนังสือหน่อยเนาะจ้ะแคปหน้าจอได้เลยเนาะค่ะพี่น้อง ต่อไปเลยจ้า อันนี้เป็นแนวทางกับเพิ่นกับบ่มีซื้อคือกันเนาะจ้ะเพิ่นบอกว่า3ตัวบนและ2ตัวล่างว่าซั่นจ้ะเพิ่นว่า3ตัวบน2ตัวบนเนาะจ้ะอันยายไพศรีก็สิอ่านแต่ตัวเน้นเพิ่นให้เนาะค่ะ3ตัวบนเน้นเพิ่นก็สิมี348 375 2ตัวบนคือ7 75กับ48เนาะค่ะเน้นๆ75ล่อง48ว่าซั่นจ้าข้างล่าง86 80 97ว่าซั่นเน้นๆคือ97พี่น้องจ้าล่อง86กับ80ว่าซั่นพี่น้องก็พิจารณาเป็นแนวทาง ผู้ใดรู้จักชื่อเพิ่นคอมเมนต์เข้ามาบอกยายไพศรีแหน่เนาะค่ะเนาะตัวหนังสือเพิ่นงามๆเนาะจ้าพี่น้องแต่ว่ายายไพศรียังบ่ทันได้เห็นผ่านตาเพิ่งจะเห็นงวดนี้เนาะค่ะผู้ใดรู้จักแนวทางของเพิ่นหรือว่าเคยเห็นเพิ่นก็คอมเมนต์เข้ามาบอกยายไพศรีแหน่จ้าว่าเพิ่นชื่ออิหยังคันตอบคอมเมนต์ช้าก็ขอโทษขออภัยหลายๆเด้อช่วงนี้ยายไพศรีงานหลายเนาะจ้ะ คันว่างก็ทยอยตอบให้เนาะค่ะพี่น้องเนาะแต่ว่าตอบทุกคอมเมนต์เนาะค่ะพี่น้องเนาะคันยายไพศรีว่างก็ไปไล่ๆๆตอบให้เนาะจ้ะพี่น้องหรือว่าจะตอบดึกๆเลยล่ะยายไพศรีจะนอนเนาะค่ะพี่น้อง ต่อไปเลยจ้า อันนี้เป็นแนวทางเพิ่นบอกว่าเลขเจ๊น้อยว่าซั่นจ้าเพิ่นว่าเพิ่นให้มาเนาะค่ะเพิ่นบอกว่า3ตัวบน ตัวเน้นเพิ่นก็474 2ตัวบนเน้นก็74ชุดรองก็479แล้วก็79เนาะค่ะบอไทยพร้อมข้างล่างมี92และ62เน้นๆคือ92ว่าซั่นเว้าไทยพร้อมพี่น้องจ้า ต่อไปเลยจ้า อันนี้เป็นแนวทางเพิ่นบอกว่าแนวทาง3ตัวตรงโตดที่บ่ออกบ่มาแท้ๆว่าซั่นจ้าเพิ่นว่างวดที่แล้วเอาอยู่ว่าซั่นจ้าเพิ่นว่างวดนี้เพิ่นบอกว่า3ตัวที่บ่มาคือ5 852 579และ572เลขดังเพิ่นว่าบ่มาพี่น้อง2ตัว25 79 72และ85บ่มาแท้ๆข้างเทิงว่าซั่นจ้าพี่น้องจ้าเลขดับ2ตัวบนล่างไม่ออกว่าซั่นจ้าเพิ่นว่าก็พิจารณาเป็นแนวทางได้ก็ลองเบิ่งเนาะค่ะพี่น้องแต่งวดนี้งวดแรกที่ยายไพศรีลงให้เบิ่งเนาะค่ะ แคปไปเป็นแนวทางในประหยัดงบเนาะค่ะพี่น้อง เฮาก็ดีใจเพราะว่ามันเต็ม เฮาหาบ่พ้อเนาะพี่น้องเนาะ ต่อไปเลยจ้า อันนี้เป็นแนวทาง อันนี้บ่เนาะ เว็บคนรักงู แม่นชุดนี้บ่ค่ะพี่น้องคะ คันแม่นคอมเมนต์เข้ามาบอกแน่เนาะค่ะเนาะ งวดที่แล้วชุดนี้เพิ่นให้เข้า 42 เนาะจ้าพี่น้องจ้า งวดนี้เพิ่นให้มามี 75 76 73 56 53 และ 63 อันนี้ชุดวินเว็บคนรักงูเนาะค่ะพี่น้องค่ะ คันแม่นชุดนี้คอมเมนต์เข้ามาบอกยายไพศรีแน่เนาะค่ะ แต่ว่ายาย คันเพิ่นมาแบบใดยายไพศรีก็สิทยอยลงให้เนาะค่ะเนาะ สำหรับคนที่มักแนวทางเว็บคนรักงูเนาะจ้ะ ต่อไปเลยจ้า อันนี้เป็นแนวทางอาจารย์นักบินว่าซั่น 1 กันยา แล่นบนล่าง 3 ว่าซั่นเนาะค่ะ เพิ่นว่าเนาะ วิ่งบนล่าง 3 สองตัวบนเน้นๆ ก็คือ 73 ข้างล่าง 63 เนาะค่ะเนาะ แล้วก็ตัวรองก็สิเป็น 71 และ 03 สิเป็นว่าซั่นพี่น้องคะ เว้าไทยยังตกเลยเห็นบ่ ต่อไปเลยจ้า อันนี้เป็นแนวทางครบบนว่าซั่น 1 กันยา 65 เนาะค่ะเนาะ เพิ่นก็ให้มามี 23 26 28 21 36 38 31 68 61 และ 81 เน้นๆ ก็คือ 61 ว่าซั่นจ้าพี่น้องจ้า อันนี้คือมาครบข้างเทิงอย่างเดียวจ้าพี่น้องจ้า ต่อไปเลยจ้า นี่เป็นแนวทางรัฐบาลไทย เน้นๆ หนักๆ ข้างเทิงคือ 82 ว่าซั่นจ้าพี่น้องจ้า ข้างล่างตัวเดียวแค้นๆ คือ 04 ว่าซั่น พี่น้องมักกะจวดไปเลยเนาะค่ะเนาะ ซ้ำมันบ่ทันดังเนาะค่ะ 04 เนาะ ต่อไปเลยจ้า อันนี้เป็นแนวทางเพิ่นบอกว่าแอด แอด ข่อยขอเก่งใหญ่แน่ว่าซั่น ยายไพศรีก็แล่นฟ้าวไปหามาให้เบิ่ง งวดที่แล้วเพิ่นเข้าว่าซั่นจ้า เข้าแต่เลขแล่นเพิ่นเนาะค่ะ เก่งใหญ่งวดที่แล้วเนาะ งวดนี้เก่งใหญ่เพิ่นบอกว่าให้แล่น 6 เนาะพี่น้องเนาะ 61 62 63 และ 69 ว่าซั่นจ้า เพิ่นว่าจากแนวทางเก่งใหญ่ว่าซั่นเนาะพี่น้อง ต่อไปเลยจ้า อันนี้เป็นแนวทางเพิ่นบอกว่าเจบิวตี้คนงามว่าซั่นจ้า เพิ่นว่างวดที่แล้วเจบิวตี้เพิ่นบอกว่าฟัน 385 ว่าซั่น เพิ่นเข้าสามโตเนาะ คู่โตดเนาะพี่น้อง งวดนี้เพิ่นบอกว่าแล่น 7 ข้างเทิงว่าซั่นพี่น้อง 72 75 78 79 ว่าซั่นพี่น้อง ตัวรองเพิ่นกะสิ 472 375 178 และ 279 เน้นๆ ฟันตัวเดียวก็คือ 674 สองตัวก็คือ 74 ว่าซั่น จากแนวทางเจบิวตี้คนงามว่าซั่นเนาะจ้ะ ต่อไปเลยจ้า มาแล้วพี่น้อง ซังคนขี้ตั๋วบวกกันกับแอดรัชนกเนาะจ้า งวดนี้เพิ่นให้ล่างมาค่ะพี่น้องค่ะ ซังคนขี้ตั๋ว แอดรัชนกลงมื้อเช้านี่ 40 บ่ต้องกลับว่าซั่น บาดที่นี่มาฟังซังคนขี้ตั๋วเพิ่นว่าแนวนี้พี่น้อง เพิ่นให้ข้างล่างมาทุกเที่ยวเพิ่นบ่เคยให้ข้างล่างงวดนี้เพิ่นให้ข้างล่างมาเพิ่นว่าข้างล่างแล่นตัวเดียว0ว่าซั่นรัชนกก็ให้แล่น0เนาะพี่น้องฟัน04กับ09ขอให้มาตามสูตรปังๆซังคนขี่ตั๋วว่าซั่นพี่น้องจ๋าชนกันอยู่ที่0440ว่าซั่นจ้าเพิ่นว่ากะแล้วอีก09ตัวหนึ่งว่าซั่นเพิ่นว่าจากแนวทางของ ซังคนขี่ตั๋วกับแอดรัชนกชนกันอยู่ที่แลน0เนาะพี่น้องแล้วก็40จวดจาดฟาดเบิ่มค่ะพี่น้องข้างล่างอย่างเดียวเนาะค่ะเนาะจากแนวทางของเพิ่นเนาะจ้ะต่อไปเลยจ้านี่เป็นแนวทางเพิ่นบอกว่า3ตัวและ2ตัวบนงวดที่แล้วเขาโตดเนาะจ้ะโตดและ3 2ตัวตรงของนาคิโนเนาะจ้ะงวดนี้เพิ่นบอกว่า652 832 258ว่าซั่น2ตัวเพิ่นก็58 56 52 68 62และ82อันนี้คือแนวทาง3ตัวบนและ2ตัวบนของนาคิโนเนาะค่ะเนาะเว้าไทยพร้อมพี่น้องมื้อนี้มาเป็นแปลกๆเนาะค่ะเนาะต่อไปเลยจ้าอันนี้แนวทางของแอดเพิ่นๆว่าซั่นพี่น้องเพิ่นว่าเนาะ16วังหันเพิ่นให้83ตรงๆเลยเนาะค่ะพี่น้องเนาะ16สิงหา1กันยาเพิ่นว่าแนวนี้ล่ะค่ะพี่น้องค่ะ1กันยามา2ตัวมาได้ทั้งเทิงและทั้งล่างเนาะพี่น้องเนาะเพิ่นบอกว่า25 26 29 50 54และ57จวดจ้าดเป็นแนวทางได้เลยเนาะค่ะเนาะผู้ใดเคยมักแนวทางของแอดเพิ่นๆเนาะจ้ะ ต่อไปเลยจ้าอันนี้แนวทางของแอดสตางค์จ้าพี่น้องจ้าเลขบ่มาลางว่าสั้นและเลขเด่นบนเนาะค่ะพี่น้องเนาะเด่น10หน่วยบนและมาเบิ่งแนวทางเพิ่นบอกว่าเลขบ่เป็นตาลงทุนข้างล่างว่าสั้นพี่น้อง มันรวมแนวทางของแอดรัชนกพร้อมได้พี่น้องจ้าเลขบ่เป็นตาลงทุนล่างคือ4 4 2 0 4 5 5 0 3 2 2 4 9 6 8 7 7 1 3 2 6 5 9 1 2 3 0 7 1 2 1 6 7 8 4 8 5 3 9 9 7 0 0 3 1 9 5 9 4 3 9 7 6 8 6 6 7 4 0และ58เลขบ่เป็นตาลงทุนข้างล่างว่าสั้นจ้าเพิ่นว่าเนาะก็พิจารณาเป็นแนวทางใดเนาะค่ะมาเบิ่งแนวทางเลขเพิ่นบาทที่น้องเด่นข้างเทิงว่าสั้นพี่น้องจ้าเด่นข้างเทิงเพิ่นบอกว่างวดที่แล้วเพิ่นให้8902มา8เนาะพี่น้องเนาะ เด่น10กับหน่วยเด้อจ้างวดนี้เพิ่นบอกว่า3 4 5 7มาตัวใดตัวหนึ่งข้างเทิงว่าสั่นดับล่างและเด่นบนจ้าพี่น้องจ้าจากแนวทางของแอดสตางค์เนาะจ้า ต่อไปเลยจ้าเฮามาปิดท้ายด้วยแนวทางบนดินแผ่นฟ้าว่าสั่น3ชุดเน้นๆว่าสั่นจ้าเพิ่นว่า69 68และ79จวดจาดฟาดเบิ่มได้เลยเนาะพี่น้องเนาะท้ายคลิปนี้ยายไพรสีกะขอขอบคุณพ่อแม่พี่น้องเนาะจ้าที่ได้เข้ามารับชมรับฟังกะขอให้สุขภาพแข็งแรงเฮงๆรวยๆสุขุสุขคนเด้อจ้า วาจาใดที่ยายไพศรีเว้าบ่ม่วนหรือว่าอ่านตัวเลขผิดก็ขอโทษขออภัยหลายๆเนาะค่ะเนาะยายไพศรีก็ขอขอบคุณทุกสำนักทุกอาจารย์เนาะจ้าที่ได้แบ่งปันข้อมูลแนวทางให้ยายไพศรีมาให้พ่อแม่พี่น้องได้เบิ่งได้ชมเป็นแนวทางเนาะจ้าก็ขอขอบคุณหลายๆเด้อจ้าสวัสดีจ้า